ถ้าขุดลงไปเรื่อยๆ จนถึงพื้นดิน โลกจะถูกขุดจนทะลุไหม ขุดถึง 1 เมตร นี่คือความลึกสูงสุดที่มนุษย์อาศัยอยู่ ขุดถึง 2 เมตร ความลึกของหลุมฝังศพคนทั่วไป ขุดถึง 18 เมตร ความลึกของหลุมหลบภัยของคนทั่วไป ขุดถึง 21 เมตร ความลึกของสุสานใต้ดินปารีส ขุดถึง 40 เมตรสระว่ายน้ำที่ลึกที่สุดในโลก ขุดถึง 81 เมตร เหมืองใต้ดินเดอริงคุยุที่ลึกลับ สามารถรองรับผู้คนได้ประมาณ 20,000 คน ขุดถึง 105 เมตร ความลึกของสถานีรถไฟใต้ดินชีอาเซนนอน และยังเป็นสถานีที่ลึกที่สุดในโลก ขุดถึง 115 เมตร ความลึกของอุโมงค์ช่องแคบอังกฤษ เป็นอุโมงค์รถไฟที่เชื่อมระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศส ขุดถึง 210 เมตร ความลึกของรากต้นไม้ที่ลึกที่สุดในโลก ที่แอฟริกาใต้มีต้นมะเดื่อป่าต้นหนึ่ง ถ้าหากดึงมันขึ้นมาและแขวนไว้บนอากาศ ความสูงประมาณตึก 40 ชั้น ขุดถึงความลึก 155 เมตร ความลึกของโรงแรมหนึ่งในเมืองซาลาซินเวอร์ไมในสวีเดน ที่นี่ต้องนั่งลิฟต์ของเหมืองเงินลงไป ค่าเข้าพักสูงถึง 3,803 หยวน
ถึงความลึก 212 เมตร มาราธอนครึ่งทางที่ลึกที่สุด ความลึกสูงถึงประมาณ 70 ชั้น ความลึก 240 เมตร ความลึกของอุโมงค์ใต้ทะเลเซ็นทรัล ตั้งอยู่ที่ช่องแคบทองคำและน้ำเงินของญี่ปุ่น ขุดถึง 392 เมตร นี่คือบ่อน้ำที่ลึกที่สุดที่สามารถขุดได้ด้วยมือมนุษย์ ขุดถึง 603 เมตร คือความลึกของหลุมลาวา ถ้าตกลงไปใช้เวลา 11 วินาทีถึงพื้น ขุดถึง 700 เมตร ความลึกของเหมืองทองแดงทองคำซาโฮเซ เคยมีคนงานเหมือง 32 คนติดอยู่ที่นี่ถึง 69 วันถึงได้ช่วยออกมา ขุดถึง 160 เมตร ความลึกของถ้ำค้างคาวที่ลึกที่สุดในโลก ขุดถึง 171 เมตร คือเวทีคอนเสิร์ตที่ลึกที่สุดในโลก วงดนตรีฟินแลนด์เคยจัดคอนเสิร์ตที่นี่มาก่อนในปี 2007 ขุดลึกถึง 1,480 เมตร ความลึกของเหมืองทองคำเซาท์ดาโคตา
ขุดลึกถึง 1,480 เมตร ความลึกของเหมืองทองคำในเซาท์ดาโคตา ความลึก 2,189 เมตร ความลึกของถ้ำที่ลึกที่สุดที่มนุษย์รู้จักคือถ้ำครูเบรา ในเทือกเขาอาราบิกาในจอร์เจียที่ใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปและเอเชีย 2,300 เมตร ถ้ำโคลัมเบียลา ซึ่งเป็นถ้ำที่ลึกที่สุดที่รู้จักในปัจจุบัน ขุดลึกถึง 2,500 เมตร ความลึกของห้องปฏิบัติการใต้ดินจริงๆ ตั้งอยู่ที่เขาชิงชิน เขตมณฑลเสฉวนของประเทศจีน และยังเป็นห้องปฏิบัติการใต้ดินที่ลึกที่สุดในโลกในปัจจุบัน
ขุดลึกถึง 3,600 เมตร ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของหนอนปีศาจ และยังเป็นที่อยู่อาศัยที่ค้นพบจนถึงปัจจุบัน สัตว์ที่อาศัยอยู่ในความลึกที่ลึกที่สุด ขุดลึกถึง 6,000 เมตร ที่นี่มีจุลินทรีย์เพียงไม่กี่ชนิดที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ขุดลึกถึง 10,994 เมตร ความลึกของร่องลึกมารีนา เป็นร่องลึกที่ลึกที่สุดที่มนุษย์รู้จัก ซึ่งลึกกว่าจุดสูงสุดของยอดเขาเอเวอเรสต์ถึง 12,262 เมตร ความลึกของหลุมเจาะพารัส และยังเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ไปถึงจุดที่ลึกที่สุดของโลก ความลึก 12,376 เมตร เป็นบ่อน้ำมัน Z44 ซึ่งเป็นจุดที่มนุษย์สามารถขุดลงไปได้ลึกที่สุดในปัจจุบัน แต่สำหรับเส้นผ่านศูนย์กลางของโลกแล้ว มันยังน้อยนิด ดังนั้นคำถามคือ ถ้าเรายังคงขุดลงไปเรื่อยๆ เราจะเจาะทะลุโลกหรือไม่ ใต้ดินจะมีอะไรอยู่บ้าง